กด ตีได้แล้วเว้ย ปั๊วปั๊วปั๊วเหี้ยคันหักเลย เหี้ยเอ้ยจบแล้ว
Hey! Yo! พ่อแม่เขาให้มึงมาบังเกิด แต่ยังฆ่ากันทิ้ง ไล่ยิงกันตายเหมือนไม่ใช่สัตว์ประเสริฐเสียดายที่ได้กลับมาเกิด คนจนก็จนชิบหายเธอทั้งหลายที่รวยๆช่วยดูดูเอาเถิด ตั้งแต่โตตั้งแต่เติบเฝ้าดูคนล้มตายเท่าทั้งหลายกลายเป็นไอระเหิด ความเป็นจริงไม่บรรเจิด กูก็เห็นมึงก็เห็น แต่ทำไมลงท้ายจะคุยกันด้วยระเบิด แบกความหวังขึ้นบนบ่า และคิดเอาไว้ว่า ภายภาคหน้าถ้าลูกมากำเนิด ประเทศที่เหี้ยจะต้องฝ่า ด้วยปัญญาบุปการีมีตาฟ้ามันประเทศที่เหี้ย เฮ้ยประเทศที่เหี้ย ประเทศที่เหี้ย เฮ้ยประเทศที่เหี้ย Yo ไม่อะไรไม่พอใจไม่ตายไกลๆประเทศที่เหี้ยปากบอกครอบครัวคือประเทศ แต่ปล่อยให้ความทุเรศมันบดบังความฝันในชั้นบรรยากาศ เด็กเด็กตาดำๆเด็กน้อยมันก็ฟังคิดในใจผู้ใหญ่ประเทศนี้แม่งก็คนประหลาด ไม่อยากอยู่มึงก็ย้ายไม่อยากตายมึงก็หนี